รัฐบาลมีนโยบายในการส่งเสริมการยกระดับภูมิปัญญาไทยไปสู่วัฒนธรรมสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ สนับสนุนและส่งเสริมการปรับใช้ภูมิปัญญาพื้นบ้าน ซึ่งเป็นศักยภาพของคนไทย และทุนทางวัฒนธรรมของประเทศไทย เช่นอาหารท้องถิ่นไทย ผ้าไทย ผสมผสานกับศิลปะร่วมสมัย เพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ โอท็อป ทั้งด้านมาตรฐานและดีไซน์ ให้ทันสมัยโดดเด่น แตกต่าง และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค กระทรวงมหาดไทยกำหนดนโยบายเน้นหนัก ห้า ด้าน สอดคล้องกับภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตรัง กิจกรรมภายในงานประกอบด้วย การจัดการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ โอท็อป ทั้ง ห้า ประเภท จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด บูธ กิจกรรมการจัดแสดงนิทรรศการเส้นทางผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่นตรัง กิจกรรมส่งเสริมการขายชั่วโมงทอง และกิจกรรมการแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงดนตรีตลอดการจัดงาน
เปลี่ยนแปลงไปปีนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ ทีม Organize นะครับ ซึ่งได้มืออาชีพ แล้วก็ บูธที่เป็นผ้าคง ได้ ก็มี ผู้ประกอบการนะครับที่มาจากนอกพื้นที่ด้วยนะครับ เพื่อสร้างโอกาสทางเลือกให้กับคนที่มาดูงานแล้วก็เลือกซื้อสินค้านะครับ รวมถึง มีบอร์ดนิทรรศการนะครับเรื่องของ การสืบสานรักษาต่อยอดของพระองค์หญิงนะครับที่สืบสานต่อจาก องค์ราชินีรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งซึ่งได้มีการประยุกต์ เขาเรียกว่าองค์ความรู้ดีไซน์สมัยใหม่นะครับเข้าไปด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีความพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะครับ
ที่จะทำพิธีเปิดงานมหกรรมสืบสานภูมิปัญญาผ้าพื้นถิ่นอัตศิลป์ตรังอย่างเป็นทางการค่ะ ดิฉันขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ จะได้ร่วมกันนับถอยหลังเพื่อที่จะเปิดงานมหกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ห้า
ห้า สี่ สาม
สามสองหนึ่ง
สอง หนึ่งเชิญครับ และนี่คือความยิ่งใหญ่ของพิธีเปิดงานมหกรรมสืบสานภูมิปัญญาผ้าพื้นถิ่นอัตศิลป์ตรังอย่างเป็นทางการ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
นี่คือการร่วมไม้ร่วมมือกันในทุกภาคส่วนจริงๆนะคะ งานหลักในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ นี่คือภาพที่ยิ่งใหญ่นะคะ การนำผ้าของจังหวัดตรังมา
สวยงามมากขนาดไหนนั่นเองครับ
นี่แหละค่ะคือ หัวหน้าส่วนราชการนะคะ ระดับจังหวัดและ
ถึงอัตลักษณ์ความเป็นปักใต้อัตลักษณ์ความเป็นตรังของเรานะครับ ผ่านลวดลายผ้ามาออกบูธครับ นี่คือความสวยงามนะครับ แล้วก็อัตลักษณ์ความเป็นจังหวัดตรังของเราครับ
ยังติดรอยยิ้มไว้นะคะ ขออนุญาตติดรอยยิ้มทุกท่านค่ะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ เครือข่าย โอท็อป จังหวัดตรัง ไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงค่ะ ตรังค่ะ ถูกมอบให้กับท่านประธานในพิธีขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ
ครับสำหรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง ท่านพันจ่าโทอนันต์